รอบดึก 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 รอบดึกนะคะ สำหรับคนลดหุ่น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suwarat นะคะนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อง Aum Suwarat นะคะ มาเจอกันรอบดึก ดึกมาก จะเช้าแล้ว ตอนนี้ที่อัดคลิปเป็นเวลา 3:30 นะคะ 3:30 เพิ่งเลิกงานกลับมาถึงบ้านก็เลย เปิดตู้เย็นดู เจอนี่ค่ะ เจอนี่ ทุเรียน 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 เมนูสำหรับคน ลดหุ่นอย่างเรา แต่วันนี้ไม่เป็นไร ขอนอกกรอบนิดนึง คือไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆตอนแรกว่าจะกินมาม่าแต่เปิดมาแล้วเจอแบบทุเรียนแบบ ประทับจิตประทับใจ ขอบคุณนะคะ ถ้าได้ดูอยู่ มากินกันเลย ชอบเป็นคนที่ชอบเนื้อแบบนี้นะคะ พูใหญ่เก็บไว้ก่อน ชอบแบบ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน แซ่บ เป็นคนมักกินแบบ เนื้อกรอบนะ บ่มักกินทุเรียนเนื้อเละ ดีใจหมดมาแบบ เจอ แค่มองไม่เห็นเลือกตั้งไว้แถวนี้ ยัวยัว เห็นปะ อยาก ทุเรียน ทุเรียน เลิศ กรอบ หวาน มันหอม ชอบกินเนื้อแบบนี้เพราะว่ากลิ่นมันไม่แรง เนื้อแป้ง เนื้อมันกำลังจะสุก แต่ว่าก็ยังแบบ ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก 2-3 วันอ่ะ มันจะนิ่มกว่านี้ แต่ชอบเป็นคนชอบกินแบบนี้ เป็นหิวเรากินแค่นี้ พอ มาทักทายกันให้หายคิดถึง เป็นคนมักกิน มักกินทุเรียน กินแค่นี้ก็พออ่ะ ก่อนนอน ยั่วมาก หอม เลิศ พูดยังไงนี่เก็บไปกินมื้ออื่นค่ะ เอาไงกันดีใจ มาฮอดบ้านเปิดตู้เย็นแล้วก็เลยเห็นแหม เห็นทุเรียนวางอยู่ เขาแกะแบบวางใส่จานไว้ให้อย่างดี เซอร์ไพรส์มาก กินแค่นี้แหละพอแล้ว กินไหนแล้ว อันนี้เริ่มจะสุกแล้ว หวานดีอ่ะ เลิศ เป็นผลไม้ที่ชอบที่สุดเลยนะ โดดเด่นในเรื่องของความหอมของกลิ่น ชอบกินทุเรียนชอบกินมังคุด มาทักทายกันรอบดึกค่ะทุกคน ยังไงก็ต้องฝากติดตามน้องอ้ำด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อย เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงเรื่อยๆ นี่คือหิวจริงแบบเซอร์ไพรส์มากก็เลยแบบ ชวนกินผลไม้รอบดึก คือดึกมาก ตอนนี้เป็นเวลาตี 3:40 กว่าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้เป็นเวลาตี 3:45แล้วนะคะ ไปแล้วมาทักทายกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ อุ้ยอ้วนมาก